หน้ากากอนามัยแบบผ้านะคะสำหรับเด็กอายุ 4-10 ปีนะคะ วันนี้มี 3 สีใหม่เข้ามาค่ะ มีสีขาวนะคะ สีส้มอ่อน แล้วก็สีเหลืองค่ะ วัสดุเป็นผ้าคอตตอนแท้จากญี่ปุ่นนะคะ 100% นะคะ ผ้าติดแบรนด์นะคะ ลูกค้า เป็นผ้านำเข้าค่ะ เนื้องานจะไม่ละเอียดและทางร้านจะ ตัวผ้าคอตตอนนอกค่ะ ข้อดีคือว่ามันจะไม่อัดกาวนะคะ ลูกค้า จะเป็นผ้าคอตตอน 100% ค่ะ ใส่แล้วปลอดภัยนะคะ กับน้องๆนะคะ เด็กที่เป็นภูมิแพ้ก็สามารถใช้ได้ค่ะ ก็จะมีผ้าคอตตอนนอกซับด้วยซาลูแล้วก็ มีช่องใส่ แผ่นกรองอากาศให้ด้วยนะคะ ซับซาลูอีกชั้นหนึ่ง ซาลูร้านเราจะเนื้อละเอียดนุ่มและเย็นนะคะ หูคล้องนะคะ เป็นยางยืดเด้งๆค่ะ หูทนทานนะคะ ไม่ย้วยง่ายค่ะ พร้อมสายปรับล็อกให้อย่างดีนะคะ ใส่แล้วไม่เจ็บหูแน่นอนค่ะ เด็กๆสามารถใส่ทั้งวันนะคะ โดยที่ไม่รู้สึกร้อนเลยค่ะ มี3ลายให้เลือกนะคะ